ผมเป็นคนหนึ่งแหละ ที่เอาเงินไปฝากไว้กับสหกรณ์ เพราะยังไงยังไง พวกมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ไม่สามารถเอาเงินจากสหกรณ์ไปได้ จนอยู่มาวันหนึ่งธนาคารได้ยื่นข้อเสนอให้กับสหกรณ์ บอกกับทางสหกรณ์บอกว่า เอาเอาเงินมาฝากสิ ให้ดอกเบี้ยสูงนะ ทางสหกรณ์เห็นว่าดอกเบี้ยสูง ก็เลยเอาไปฝาก ทั้งหมดเจ็ดสิบล้าน แต่แบ่งเป็นสองบัญชี บัญชีแรกสามสิบล้าน บัญชีที่สองสี่สิบล้าน ภายในสองปีที่ฝากมา ไม่เคยไปตรวจสอบเลย เพราะเป็นฝากประจำ จนมาไม่กี่วันเนี้ย ทางสหกรณ์ได้ไปขอ statement เพื่อจะเอาไปทำบัญชีเกี่ยวกับสหกรณ์ พอไปขอ statement ก็เบี่ยงบ่ายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นยังไม่ได้ให้ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ จนสหกรณ์รอไม่ไหว ต้องเอาสมุดไปปรับ พอเอาสมุดไปปรับถึงจะรู้ว่า บัญชีที่มีสามสิบล้านเหลืออยู่สามพัน บัญชีที่มีสี่สิบล้านเหลืออยู่สี่พัน พอไปคุยกับธนาคาร ธนาคารบอกว่าจะรับผิดชอบ แต่ก็ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไง เพราะเรื่องก็ยังเงียบอยู่ จนทางสหกรณ์ทนไม่ไหวต้องไปแจ้งตำรวจ เพื่อลงบันทึกประจำวัน แล้วเงินเจ็ดสิบล้านนี้ไม่รู้ว่าหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนะ มันมีพิรุธตั้งแต่ไปขอ statement แล้ว แค่ทำ statement มันยากตรงไหนวะ สรุปแล้วว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าผู้มิจฉาชีพนี้ ไม่ใช่ใครเลยใช่ปะ ทุกวันนี้ประชาชนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าใครๆ เขาก็คิดว่าธนาคารนั่นแหละ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกดูดเงิน รู้ข้อมูลทุกอย่าง ยิ่งนับวันยิ่งไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความปลอดภัยกันเลย มิจฉาชีพไม่สามารถเอาเงินจากสหกรณ์ไปได้ แต่มิจฉาชีพสามารถเอาเงินของสหกรณ์ที่อยู่ในธนาคารได้ มันแปลกไหมดูซิว่าเคสเนี้ย สหกรณ์จะได้เงินจากธนาคารไหม กลัวว่าเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลแล้วเนี่ย ห้าปียังไม่รู้เรื่องเลย ขั้นตอนของกฎหมาย ใครรู้ว่าธนาคารอะไรอ่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยดิ พูดแล้วมันขึ้น วิญญาณนาคอมเขาสิ่งเลย ไอ้สัตว์